ปัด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 ่ปัดปัด
นี ปัดนะครับปัด
อ้าวปัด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 ฝนปัดฝนปัดฝน
ครับ โอ
เอาน้ำกลับมาเลยเอาน้ำมาเลย
้ อืม
นี่ขั้นตอนสุดท้ายเด้
ครับ
ขั้นตอนที่สามรุ่นสามเทือถ้าว่างาม เตะปากเตะปากผู้ไทยโหลด
เดี๋ยวปาก ตากองกัน
<laughs> เตะปากตากล้องเด้อ พอรุ่นนี่เทือที่สาม ถ้าหนูบ่ออกมางามสกอตไลท์คัดออกมาแล้วบ่งามเตะปากผู้ไทยโหลด รับประกันการันตี
อย่าเตะปากต.เต้งอีสาน สวัสดีครับต.เต้งอีสานแซ่บแซ่บนะครับว่ามื้อนี้เฮาสิมีเมนูเป็น ตี หนูนะครับหนู
โตเป็นครับโตเป็นครับ
นี่ต้นเป็น ต้นนี้เฮากับพ่อนี่
ฝีมือมาจากอุบลนะครับเดี๋ยวนะ
ครับฝีมือจากคุณ
มาจากอุบลนะครับ
ครับเย้
แต่ทำให้ดูสด
ครับ
เราไม่ต้องหลกขนให้ยากยุ่งยากนะครับ
นี่มันจะ
แต่ทำไฟอ่อนๆครับ
สุดยอดมากครับ
เดี๋ยว วิธีการต่อไปทำให้ดู
นี่ครับมื้อนี้เขามาพอครับ ลุงไหมนะครับนี่ลุงไหมคนหาหนูนะครับนี่สุดยอดนี่
สูบยาปฏิโมกข์บานเท่านี่เด้อพี่น้อง
นี
อ้าว
่
ขั้นตอนต่อไป
ครับผม ครับ
ทำไฟอ่อนๆนะครับ
นี่ครับผม
แล้วลน
ครับ
เอาขั้นตอนแรกลนหางมันออกก่อน
ครับผม ครับแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อน
แรกลนหางมันออกเราไม่ต้องลงขนยุ่งยากนะครับ
ครับผม
โอ้ยผมสูบยาปฏิโมกข์
ครับ
รูดออกไป
เฮ้ยโอ้โห
อ่ะโอเคไหม
ยังกลับมาโอ้โหยังกลับมายากลนะครับ
ครับ
สุดยอดเลย
ต่อไป
มันง่ายขนาดนี้เลยนี่เทคนิคนะครับนี่ เทคนิคนะครับเด้อ นี่ไฟขนาดนี้นะครับไฟ นี่
เอาทิ่มยาก่อนทิ่มยาก่อน
ครับผมนี่
อย่าให้ไฟแรงนะครับ
ไฟขนาดนี้นะครับนี่ไฟขนาดนี้เนาะ
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ
นี่ไฟขนาดนี้นะครับนี่ครับวิธีถอนขนหนูนะครับนี่
ทำให้ดูแล้วครับ บ่ต้องลงยากครับ
นี
การเทคนิคบ่ต้องยาก
ครับ
ได้ประมาณเท่านี้
จาก ครับผม
เราใช้ผดไม้นะครับ
นี่
ผดไม้บานเท่าตีออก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 
โอ้ นี่ครับเทคนิคนะครับนี่เทคนิค
นี่
นี่
ถ้ามันอย่างนี้
นี่ครับ จากเชฟลุงไหมนะครับนี่
ก็ลนอ่อน
นี่
ลนต่อไปนะครับ
เชฟลุงไหมค้นหาหนูเนาะนี่โอ้สุดยอดเลยครับ
วิธีบ้านเฮานะครับ
นี่ครับขั้นตอนเทคนิคนะครับเทคนิค
ลนหัวมันให้มันสะอาดสะอาด
หนูกัด
เอาด้านพื้นมันก่อน
นี่เทคนิคนะครับ
พ่นไม้เฮาตีต่ออีก
วิธี ครับครับ
โอ้ยขาใหม่เลย
ว่ายสร้างนี่คือดูแท้
<laughs>
เขากำลังทำอ้าวเอาฟืนมาใส่ฟู
นี่เป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคก
เอาฟืนมาใส่อีก
ารล่นหนูนะครับ นี่เฮ็ดให้มัน
เขาบ่ต้องถอนขนยากยุ่งยาก
ถอนขน เฮ็ดให้มันเกลี้ยงให้มันเกานะครับ นี่วิธีครับเทคนิคนะครับโอ้โหสุดยอดเลย
โอ้ย
มื้อนี้เฮามาตอนนี้เฮาอยู่ ต.เต้งอีสานแซ๊บแซ๊บนะครับอยู่กับ เชฟ เชฟคนหาหนูนะครับ นี่ เชฟลุงไหมนะครับ นี่เพิ่นมาจากอุบลนี่โอ้โห เทคนิคขั้นสุดยอดเลยขั้นเทพ
มาทำวิธีการให้ดูมาทำ
ครับผมนี่
มาเห็นวิธีการให้ดูครับ
เพิ่นมา
เบิ่งนะครับเด้อวิธีการเขาบ่ต้อง
เฮ็ดวิธีการ ถอนขนหนูให้เบิ่งนะครับ
ขอดูนะ เขาบ่ต้องร่นให้มันยุ่งยาก
ครับผม ครับผม บ่ต้อง
วิธีการพ่อแม่เขาถอนขนบ่ต้องให้มันยุ่งยากเว้าผิด
ครับ ครับนี
เว้าใหม่
่
เขาร่นไปอ่ะ
ปัดโอ้
ผลไม้
ปัดอีกปัดปัดปัด
ปาดออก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 
ปัดปัดครับนี่
ใกล้สิเริ่มงามแล้วเด้นี่
ว้าว เนียนเลยอ่ะ
ใกล้สิเริ่มงามแล้วนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห
เห็นแล้ววะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใกล้สิเริ่มงามแล้ว
ครับ นี่เริ่มเนียนเลยอ่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่อีกสักครู่
นี่โอ้
รอบนี้ได้เลย
ครับ
รอบนี้ได้เลย เอาสกอตไลท์มาหนู
โอเค
พูดพุก เอาสกอตไลท์มาให้ เอาเริ่มแล้ววะ เริ่มนะ ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
ครับผม นี
ข่ั้นตอนสุดท้ายนะ มันเริ่มสวยแล้วขั้นตอนสุดท้าย
โอ้โห นี่ไป
เราไม่ต้องถอนขนยุ่งยากเลย
ครับผมนี่ว่าโอ้โหเป็นวิธีการเนี่ยที่เป็นเทคนิคเนี่ยที่ง่ายดายแห้งอ่ะ สุดยอดเลยเนี่ยเทคนิคเพิ่นเนี่ย
พอแล้ว ปัดปัดปัด
สุดยอดเลย
ปัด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 ่ปัดปัด
นี ปัดเลยครับปัด
ปัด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 ผลปัดผลปัดผล
ครับ โอ
เอาน้ำกลับมาเร็วเอาน้ำมาเร็ว
้ เอาน้ำมา
น้ำใส่กระมังมาเร็ว
โอ้โหสุดยอดมาก
น้ำใส่กระมังมาเร็วลูกก็ทำให้ดูอ้าวสุดยอดเลย
นี่ครับเป็นเทคนิคครับ
ไม่ต้องยุ่งยากในการถอนโอ้ยหลุดมือหายเอ้ยมันหอดเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่ครับ
มันร้อนมากเลยโอ้ยหลุดมือจีหางกินซะบ่เหรอ
ครับ
จีหางมันกินซะบ่เหรอเอ้ย
ครับ นี่เทคนิคนะครับโอ้โหสุดยอดเลย
คนหมักหาง
นี่แหละครับนี่มันเนียนนะครับนี่สุดยอดเลยอ่ะ
อ้าว สวยไหมสวยไหมตอนนี้สวยไหม
งามเลยอ่ะโอ้โห
สวยไหม
พระเจ้า
เดี๋ยวดูสกัดสกอตไล่อ่ะนะ
ครับนี่
เอาสกอตล้างช่วยล้างจานเรามาขัดออก
สกอต ครับ
สวยงามเลย
ครับโอ้
ดูนะคอยดูต่อขั้นตอนต่อไป
ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่
นะครับ
โอ้โหสุดยอดมากครับ โอ้
ต่อไปนะคอยดูนะ
ครับ
มันงามดีเลย
มันงามอีหลีเลยโอ้ยมึงเดี๋ยวออกทีวีน้ำกูละ
หลังจากนั้นน
อ้าวี่
ก็มีผู้ซอยน้ำมัน
เดี๋ยวนะเอาลงมาจุกะละมัง
เอาน้ำมาให้ ครับผม
ดูผิวมันจะเป็นยังไง
ครับ นี่
เอาขัดออกนะ
ขัดเลยขัด โอ้โห โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
ขัดออกนะ
เนียนเลยอ่ะ
ขัดออกนะอ้าว
เนียนเลย
ขาวไหม
โอ้โหพระเจ้า
ขาวไหม
เนียนเลยครับเนียนเลย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ครับผม
การถอนขนหนูไม่ยุ่งยากหรอกครับ
ครับนี่เทคนิคครับ
เทคนิคนะ
โอ้โห ครับ
ขัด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 หนังมันหลอกโอ้ยหนังมันหลอกเสียดายดิ
ครับ เออ
<laughs>
นี่แหละครับนี่เป็นเทคนิคนะครับเนาะ
เทคนิคครับ
นี่แหละครับ
สวยไหม
ครับโอ้โห
เอาตรงนี้แหละสวยดีมากโอเคนะ
ว้าว ว้าวเลยอ่ะสุดยอดมากอ่ะ นี่
โอเคนะ
ครับผมง่ายได้ครับนี่นี่
ง่ายได้ในการ
นี่ครับนี่นี่
ไม่ต้องสอนขนยุ่งยากนะครับ
ครับผม
เทคนิคของเราใช้แค่คนไม้ปัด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 
นี่
มาสกอตไลท์ ถูถูถูโอ้ยสวยไหมครับสวยไหม
ครับ โอ้โห
ไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่นนะ
ไม่กินเลยนะครับ
ไม่มีกลิ่นขนนะ เวลาทำอาหารไม่มีกลิ่นนะ
ครับ
บ่
ไม่มี
มีขิวมีคุยดอกครับ
บอกคิวเลยนะบอกคิวเลยนะครับ
บ่ขิวดอกครับบ้านเฮานี่บ่ว่า
ครับผม
มันบ่ขิวขนดอกโอ้ยมึงเฮ็ดจังซี่มันสิขิวขนบ่มี
ครับนี่ครับโอ้
รับประกัน 100%
เจอกับเชฟ
ขาวงามมันสิ
ครับ ครับเจอกับเชฟลุงไหมนะครับเชฟลุงไหมค้นหาหนูนี่ของจริง
ครับ มาแต่อุบลเนี่ยมาเฮ็ดให้เบิ่ง
มาแต่บนไม่เฮ็ดไอ้บุ้ย
มาศรีสะเกษเนี่ยเดินทางมาไกลเนี่ย
นี่ครับมือเทพครับมือเทพนี่ครับมือเทพมือ
ครับ อ้าว
ครับใส่กับดักเทพเลยครับนี่ขั้นเทพ
ไปเสียเวลาการถอนหนู
นี่ครับนี่ครับ
มาเบิ่งคลิปนี่
นี่ครับ
คอยติดตามน้องนุ่งเฮาในเด้อ
ฝากเพิ่นไว้นำเลยครับนี่ครับ ลุงไหมนะครับนี่ครับลุงไหมอุบลนะครับนี่ค้นหาหนูนะครับนี่ของจริงของแท้นะครับผมนี่
ครับ ครับ ทำให้ดู
แล้วก็มี
เฮ็ดให้เบิ่ง
เทคนิคในการถอนขนหนูขั้นเทพเพื่อกันครับนี่โอ้โห
ไม่ต้องถอนไม่ต้องถอน
โอ้โหสุดยอดเลยนี่
ไม่ต้องถอนเสียเวลา
ครับนี่
ทำให้ขาวสะอาดงาม
นี่วิธี
ตาเสิร์ชมาจากไหนงามมอ
สุดยอดเย้
งาม
งามงามครับ
ครับโอเค
ผ่านเลยครับสุดยอดเลยครับครับผม
ครับ กดติดไลค์ติดตามกด subscribe ให้น้องเขาด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เนี่ยต.เต้งอีสานแซ๊บแซ๊บที่
ครับ
เนี่ย
ผมมาเยี่ยมยามน้องนุ่งลูกหลานทั้งศรีสะเกษมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ
ครับเพื่อนไหนเทคนิคนะครับเด้อครับขอบคุณครับเย้ <laughs> ครับผม
โอเค
ครับอันนี้ผม
แต่เด้อ
นี่เป็นหนูตัวที่สองนะครับนอนี่ที่ เชฟ พะลุงไหมนะครับค้นหาหนูนะครับนี่เพิ่นเอามาเห็ดเป็นตัวที่สองนะครับที่
มาแต่น่าจะไว้คนนี้
เพิ่นมาหน้าจากหน้าจะรวยนะครับนี่เพิ่นมาเห็ดเป็นตัวที่สองนะครับนี่โอ้แล้วก็มันสิเนียนกว่ากันเลยครับ นี่ เป็นเทคนิคนะครับการ หาหนูนะครับการใน
เด็ดหนู
ถอนเห็ดหนูครับผมนี่ถอนขนออกจากหนู
ถอนขน หางออกก่อนได้ 90%
นี่ครับผมโอเคครับ
โอ้ยสูบยาอีกแล้วล่ะ หาง 100% แล้วหาง ต่อไปก็ลน พี่น้องบ้านเฮาล่นหนู ถ้าบ่งาม มาเตะปากคุณไทยเลยเด้อ
เอางามผู้ทายให้เตะปากเลยเอา
เออ
เออผู้ทายให้เตะปากเลย
เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวเทให้เบิ่งโอ้ยไฟแห้งโพดเว้ย
เออ เออไปแหงหมด อันนี้บ่ยังหรอกอันนี้บ่ได้ถ่ายเออ
เดี๋ยว ถ่ายจะเข้าเด้อครับเด้อไฟแห้งโพด
เออ
ไฟแห้งมัน
ต้องไฟอ่อนๆเนาะ
จะบ่งาม
อืม
เป็นต่อไป
อืม
ถ้าเบิ่งถ้าบ่งามมาเตะปากผู้ไทยดิล่ะ
ผู้ทายย่อไปเตะปากเลยเหรอเออ
ตัวนี้ต้องงามกว่าตัวก่อนแท้แน่นอนเลย
เออ
เอาก็ใส่น้ำเอาใส่ก็ไฟถูซะวะ
เฮ้ยเจ้ามายืนเบิ่งอยู่นี่รถ
โอ้ข่อยสิเฝ้าไปเหตุการณ์ก่อนสิวะเอากูได้บ่เก็บกว่าเด้อ
อันนี้ เออมีเทคนิค
เดี๋ยวเด้อ ขั้นตอนแรก
นี่ปัด
กดไว้ เจ้าอย่าไปมือบายเด้บายมองใดขนมันสิบ่เรียบมองหัน
ปัด อืม
อย่าไปเอามือสัมผัส
นี่
ถ้าเอามือเขาไปแตะมองนี้ขนมันก็สิบ่ออกมองนี้เดี๋ยวสิแตะให้เบิ่งนี่มองนี้
นี่ นี่ชัดเจน
ปาด นี่ขั้นตอนแรก
อืม
ต่อไปก็ล่นต่อ เอา
ท่านไม่ได้เฝ้า
สิมาโดนทำเจ้า
ก็ไม่ได้เทคไม่ได้คุบไม่ได้นะ
สิมาโดนทำเจ้าโลขนอยู่บ่
เออ
โอ้ยโลขนเจ้าสิมาล่นอีก เนาะ
นี่
มันค่อยแตะไว้บางหันจะเห็นบ่
ครับ
จังได๋ก็บ่ออก ถ้าเบิ่งเด้อค่อยแตะไว้นี่ขา
ครับ
ข้างขวานี่
อืม
ขาข้างขวาค่อยแตะมือไว้นะ
ครับ
ถ้าดู นี่ขั้นตอนที่สอง
ออกมาละ
ปั๊บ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  ข่อยสิร่นสามเทื่อหั่นล่ะข่อยสิไปสกอตไลท์ให้เบิ่ง นั่นๆๆๆมันข่อยแตะไว้เดี๋ยวมันบ่ออกได้เด้
ครับ อ่า
เห็นบ่นี่มันข่อยแตะไว้เดี๋ยวมันบ่ออกได้คนนี่เห็นบ่ข่อยเอามือแตะไว้นี่
ครับ
เจ้าอย่าไปมือบายโตหนูเด้มองใดเจ้าอยากให้มันคนมันออก
อืม
ข่อยสิบอกไว้เลยเด้อ
เพราะว่าไอ้มันน้ำหนักมันกดลงเนาะแต่น้ำหนักมือเขาอ่ะมันแบบ
เอ อบ่ฮู้
เออ
แต่ว่ามันเป็นเทคนิคนี่มองข่อยเอามือแตะไว้นี่ขน
แต่ว่ามันบอก
มันยังหลายบ่นี่
มันบอก
ข่อยสิเบิ่งอีกข่อยสิร่นอีก
อืม
ข่อยเอามือแตะไว้มองหันละ
ครับ
แต่เดี๋ยวมันก็บ่ออกทอหมู่
อืม
ถ้าเบิ่งโลด นี่ขั้นตอนสุดท้ายเด้
ครับ
ขั้นตอนที่สามร่นสามเทื่อถ้าบ่งาม เตะปาก
เดี๋ยวปากบอกตากล้องกัน
ผู้ไทยโลด <laughs> เตะปากตากล้องเด้อ ข่อยร่นนี่เทื่อที่สาม
เออ
ถ้าหนูบ่ออกมางามสกอตไลท์คัดออกมาแล้วบ่งามเตะปากผู้ไทยโลด รับประกันการันตี
อย่าเตะปากตอนเต็งอีสานแสบๆนะเตะปากตา
แต่ว่ามันบ่งามที่มองข่อยเอามือข่อยแตะไว้น่ะถ้าเบิ่งโลด ข่อยเอามือแตะไว้มองไหนข่อยสิเบิ่งให้ขาขวามันนี่ล่ะ แม่นบ่
แม่น
เออ ถ้าเบิ่งเด้อมองหันล่ะมันสิบ่งามเท่าหมู่นี่มันยังบ่มางามเลยเด้
ครับ
ถ้าเบิ่งโลดเด้อ นี่ขั้นตอนกันที่สาม
ครับ
ขั้นที่สี่ข่อยจะสกอตไลท์ลาก ขั้นนี้ข่อยจะสิตีเพิ่นใหม่อีกอยู่ แน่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 ของเจ้ายังว่านั่นเห็นบ่
โอ้เนียน เนียนเนียน
ของเจ้านี่ข้างนี้ยังหมดออกอยู่ มาเบิ่งข้างนี้ดิล่ะมันเกลี้ยงไปแล้วถ้าเบิ่งเอาเด้อ <laughs> บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้
เนียนเลยเนียนเลยอ่ะสุดยอดเลย
ศิษย์มีครู
ครับนี่
ศิษย์มีครูเออหลานเอากะละมังน้ำมาเตรียมถ่าแล้ว จังได๋ก็รับประกัน งามเป็นงามล่ะหนูตัวนี้งามเป็นงามเลยดู
ครับ
หันกล้องมาหันกล้องมาตากล้อง ขาบ่งามไปเตะปากตากล้อง
<laughs>
อ่ะเอาจุ่มลงน้ำ จุ่ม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 
นี่ครับนี่อันนี้คือตัวที่สองแล้วโอ้โห
สกอตไลท์
เนียนมาเลยเนียนมาเลย
สกอตไลท์ล้างถ้วยครับ
เนียนมาเลยครับเนียนมาเลย
สกอตไบรท์ล้างถ้วย
สุดยอดเลยนี่ครับ
เดี๋ยวเสียได้เบิ่ง
นี่ครับของจริง
เดี๋ยวได้เบิ่ง
นี่เทคนิค
เดี๋ยวเสียได้เบิ่งเอาปากมันงามๆก็ได้
ครับผม
เอาปากเอาหัวงามๆก็ได้
นี่ครับ
นี่ อ้าว
เทคนิคการไอ้ถอนขนของหนูครับผม
บ่ต้องถอน
ครับนี่ครับนี่
บ่ต้องเสียเวลากับถอน
นี่ไม่ต้องเวลาถอนเลยครับนี่ นี่ครับวิธีครับ
ปัดพ่นใหม่แค่3เทื่อ
ปัดขนสามเทือนะครับนี่ปัดขนสามเทือ
อ่ะ เอาแค่นี้ก็ได้บ่วะ
ถูล้างน้ำถูเลย เนียนเลยครับ
เอาแค่นี้ก็ได้บ่
กินบ่ติดเลยครับนี่
เอาแค่นี้ก็
โอ้โหสุดยอดเลย
ได้กินมาแล้วบ่จังว่ากินบ่ติด ได้กินแล้วบ่มื้อเช้านี่
<laughs> ได้กินแล้วได้กินแล้ว
ได้กินแล้ว
แม่น
โอ้เมนูได้กินแล้วว่ะ
ครับเออ
จุดที่เจ้า ข่อย
นี่
เอาไว้นี่แม่นบ่ข่อยเอามือแตะไว้นี่มันงามบ่บ่งาม
อ่า
ฟังนี่เด้งาม
งาม
โอเค
นี่ครับนี่ สุดยอด เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดเมนูกันต่อนะครับเนาะ
อ้าว ถามว่าไผถอนขนได้งามเท่านี้บ่
นี่
ถ้าถอนเองได้งามเท่านี้บ่
โอ้ยบ่ได้หรอกบ่ได้อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ
ได้งามบ่ได้งามบ่
นี่เป็นเทคนิคนะครับ
เอาเมนูต่อไปที่ขั้นตอนทำอาหาร
ครับ ต่อไป
สิเฮ็ดกินเด้อบัดนี้
ต่อไป เชฟ
สิเฮ็ด
ลุงไหมนะครับนี่จากอุบลนะเพิ่นสิมาเฮ็ดอาหารไข่ ต.เต้งอีสานแซ๊บแซ๊บนี่จะกินนะครับผม
สิคั่วหนู สิคั่วหนูสิปรุงอาหารให้กินนี่พี่น้องบ้านเฮา
นี่ นี่
ครับ
เย้
ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้น้องนุ่งเขาด้วยนะครับเพจยังก่อโอ้ยลงแล้ว
ครับ ขอบคุณครับต.เต้งอีสานแซ๊บแซ๊บนะครับอยู่กับลุงไหมนะครับเนาะ
โอ้ย ลืมแต่ต.เต้งอีสานแซ๊บแซ๊บ
ครับ
เมื่อนี้ได้หนูมาหาตูแต่มาถ่ายทำกันแค่2ตัวเนาะ
เออหาตัว ครับผมเนาะเอาว่า
3ตัวให้กินไปแล้ว
เย้สามตัวกินไปแล้ว
เอ๊ะแซ่บบ่แซ่บบ่
หลัง ครับผมแซ่บแซ่บครับผมหลังจากนี้เดี๋ยวเราสิเฮ็ดกิน
เอาสิกินฝากเที่ยงเนาะนี่เนาะ
ครับผมตอนเที่ยงนะครับเด้อครับนี่
แล้วงาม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 
ครับผมเนี่ยเพิ่นสุดยอดเลยครับ
อย่าไปถอนขนให้มันยุ่งยากเด้อพี่น้องเด้อ
ครับนี่เทพหนูครับนี่
เฮ็ดตามสูตรผม
ครับผมเทพ
ลนไฟอ่อนๆตอนนี้
ครับผม ครับ
ถ่ายมากองไฟเฮาเบิ่ง
ครับผม
ไฟซ้ำนี่อย่าไปล่นเด้อ
ครับ
เอาฟืนมาใส่จักหน่อย
ครับ เอาฟืนมาใส่
ให้ไฟมันอ่อนๆ ถอน ปัดพ้นไม้นี่ วิธีการ
ปัดขนเด้อครับ
ปัด
ปัด
ล่นแล้วก็ปัดสามเทื่อ
ครับ
ถ้าเทื่อที่สี่หนังมันสิไหม มันสิลอก
ครับ
พอ
นี่
ต่อไปนี่
ครับ อยู่กับเทพนะครับ นี่เทพการหาหนูนะครับ แล้วก็การเป็นเชฟอาหารนะครับ ของเชฟลุงไหมนะครับเนาะ มาจากอุบลนะครับ นี่เพิ่นหนูนี่
คันหนูตัวนี้บอก
เทพหนูนะครับ เทพหนู
คันหนูตัวนี้บอกว่าผู้สาวเป็นทหารหัก ผู้สาวกำลังอ้อๆ หนู
สาวกำลังอ้อๆ <laughs> เย้
เอ้ย อย่า
แซ่บแซ่บ โปรดติดตามนะครับเนาะ
ติดตามต่อไป
ครับ
ครับ ขั้นตอนทำอาหาร
โอเค
การกินอาหารขั้นเที่ยงนะครับ ตอนนี้เนาะ
ครับผม โอเค โอเคครับผม ครับ